สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะคลิปนี้เป็นคลิปของรักสามเศร้า สวัสดีวันจันทร์ด้วยนะคะ สวัสดีกับวันจันทร์ที่ทำงานวันแรกใช่ไหมเป็นวันหยุดยาวๆไปทำบุญที่ไหนกันมาบ้าง ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างคะ มาเรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ มากันที่คลิปของ รักสามเศร้า คนจะดูคลิปนี้ได้ก็คือมีรักสามเศร้าแอบคบแอบคุยแอบชอบแอบแซบกันประมาณนั้นนะคะโดยเป็น guideline โดยเป็นบันเทิงโดยเป็นขำๆดูเพราะว่าไม่มีอะไรจะดูดูได้หมดเลยอาจารย์ มาหนูจ๋าเรามาดูรักสามเศร้าของคุณมากันที่ธาตุถัดมาค่ะธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะเมถุนตุลกุมนะคะ1 ถึง 16 พฤศจิกนี้ ความรักความสัมพันธ์ของรักสามเศร้าของคุณจะเป็นเช่นไรอาจารย์วางไพ่ก่อนนะคะ สี่ถ้วยจ้าสี่ถ้วยสองเหรียญ ยังคิดวนเวียนป้วนเปี้ยนไปไปกลับกลับยังเหนื่อยยังล้ายังทุกข์ทรมานอยู่เลย10เหรียญไปไหนมากับครอบครัวคิดถึงคนรักเก่าๆหรือใครที่เบรกไปแล้วหรือเปล่าจ๊ะรักสามเศร้าของคุณในบางคนอาจจะเบรกไปแล้วเป็นแอบคบแอบคุยแอบชอบแล้วต่างคนต่างก็เงียบหายในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะก็ได้อะไรก่อนก็ได้ <laughs> มาดูเขาสิคนนั้นของคุณสิคะเขาคนนั้นของคุณเป็นยังไงบ้าง เขาคนนั้นของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ แป๊บหนึ่งนะ เขาคิดถึงคุณอะ ดีใจละเซ่ เขาเป็นยังไงบ้าง The Devil จ้าเป็นพลังงานหลักของเขาเลยจ้าหนูจ้าเขาหลงใหลใฝ่ฝันในตัวคุณมากเขาอยากฟันคุณมากเลยเขาบอกเลยไพ่ The Devil เป็นไพ่ปีศาจเป็นไพ่แห่งความ พัวพันทั้งจิตใจบางคนมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันเรียบร้อยแล้วนะคะเขาเสียใจกับอะไรนอ The World มันจบไปแล้วแหละจ๊ะเดี๋ยวนะThe Wheel of Fortune ใครที่มาอยู่ในรักสามเศร้าอรวนอระแวงอรมานไม่รู้ว่าสามเศร้าสี่เศร้าหรือห้าเศร้ากันนะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมความรักของคุณ1 ถึง 16มีสี่ถ้วย ไพ่พลังงานหลักของคุณรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกเซ็งรู้สึกไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีตัวเองมีอะไรมั่งอะตัวเองอาจจะมีคนมาชอบมาหยิบยื่นไมตรีมาจีบคุณแต่ก็ไม่เอาไม่ชอบไม่รักเขาอาจารย์หนูไม่รักเขาหนูไม่ชอบไม่ใช่สเปคประมาณนั้นและเป็นอะไรที่เบื่อหน่ายกับสิ่งที่เป็นอยู่นะปัจจุบันอาจจะมีพลังงานลบๆในสิ่งที่คุณอยู่สถานที่ทำงาน เดิมๆสิ่งเดิมๆซ้ำๆเดิมๆสี่ถ้วยคือความรู้สึกที่มันไม่พอใจ ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว มันเป็นความอึดอัดแล้วมันเป็นความรู้สึกที่เซ็งเป็ดอะเหนื่อยเหนื่อยเซ็งเบื่ออะไรที่ฉันต้องการมันก็ไม่ได้ไอ้ที่ฉันไม่รักทักฉันจังไอ้ที่ฉันรักก็ไม่ทักกูเลยประมาณนั้นมีความสับสนในท่าทีของตัวเองความไม่แน่ใจในตัวเองว่า ฉันต้องการอะไร ฉันต้องการคนที่เขามารักฉันหรือฉันต้องการคนที่ฉันไปรักเขา กันแน่ ในความรู้สึกลึกๆยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่คุณยังต้องขบคิด เป็นความคิดที่ ค่อนข้างแย่น่ะในความรู้สึกของคุณน่ะ สองเหรียญ การคิดวนๆเวียนๆซ้ำๆกับสิ่งเดิมๆในหัวสมองคุณวนเวียนอยู่กับใครคนนี้ยังคิดถึง วนไปวนกลับหรือการปรับเปลี่ยนหรือการ balance หรือการทำใจ กับความรักครั้งนี้ รักของคุณมันเป็นความรักที่ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันอยู่ในจิตใต้สำนึกในใต้จิตใจของคุณอะทำให้คุณไม่ร่าเริงทำให้คุณไม่สดใสทำให้คุณแบบความคิดของคุณหม่นหมองมากอะนะคะสองเหรียญคือการปรับสมดุลให้กับตัวคุณเองการปรับอารมณ์ปรับความรู้สึก ปรับชีวิตปรับตัวเองกับสิ่งที่คุณต้องเจออยู่นะจริงๆลม The Chariot มาบอกว่ารักครั้งนี้อาจจะเป็นรักทางไกลหรือต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมรักครั้งนี้อาจจะต่างอายุต่างสถานะเช่นเขามีเจ้าของแล้วคุณโสดหรือต่างคนต่างมีเจ้าของก็ได้เช่นเดียวกัน The Chariot มองว่า คุณยังมีความรู้สึกว่าปล่อยวางกับสิ่งนี้ไม่ได้ ยังอยากเดินไปข้างหน้า ยังอยากมีกันและกันยังเอาเขาออกไปจากสมองหัวความคิดจิตใต้สำนึกไม่ได้เลย นะคะแต่คุณก็พยายามนะพยายามทำสิ่งอื่นเช่นไปทำงานไปโฟกัสกับงานไปอยู่กับครอบครัว การวางแผนสำหรับชีวิตไปหาเงินไปหาความมั่นคง ไปหาอะไรก็ตามที่คุณคิดว่ามันจะทำให้จิตใจคุณดีกว่าการที่คุณคิดถึง แต่คนคนนี้น่ะ สี่ดาบ อาจารย์มองว่าคุณสองคนน่ะห่างๆกันไปแล้วนะคะพักกายพักใจพักเบรกและคุณรักษาตัวรักษาใจอยู่สี่ดาบคือการรักษาแผลกายแผลใจฟื้นฟูร่างกายระวังเรื่องของความเจ็บป่วยในการคิดมากเรื่องของสุขภาพด้วยการติดเชื้อไวรัสด้วยอย่าไปสถานที่เสี่ยงๆมากนะคะเป็นความรู้สึกว่า บางสิ่งบางอย่างนะมันเป็นความรู้สึกอารมณ์ของการ ไม่แน่ใจในทิศทางของความรักนี้ไม่แน่ใจ อาจจะเป็นการจัดระยะห่างต่อกันไม่พูดไม่คุยกันเพื่อหาคำตอบให้กับตัวคุณเองก็ได้นะคะ อาจารย์ดูสี่ถ้วยคุณหน่อยอ่ะสี่ถ้วยคุณคืออะไรอ่ะเซ็งกับอะไรเบื่อกับอะไรคะขอดูสี่ถ้วยคุณหน่อย ในบางคนนะคะ คือมันจบกันไปแล้วก็จริงอ่ะในบางคนอ่ะถึงมันจบกันไปแล้วก็จริงแต่มันยังวนเวียนในด้านของความคิดความเจ็บปวด ความทุกข์ยังเอาเขาออกไปจากสมองไม่ได้ สมองคุณยังวนเวียนกับเขาอยู่ตลอดเวลาบางครั้งคุณพยายามดึงตัวเองออกไปเพื่อไปสู่สิ่งอื่นแต่มันดึงเท่าไหร่มันก็ดึงยากเต็มทน ไพ่ของสี่ถ้วยขยายมาเป็น8ไม้เท้า8ไม้เท้าคุณพยายามจะ มีใครอยากทักคุณมาเหรอ ไปสืบไปส่องใครเขา ไปเฝ้าดูใครเขา มีคนอยากทักคุณมาหรือเปล่าทักมาแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะทักมาแบบว่าขอดูสักใบให้กับสิ8ไม้เท้าค่ะ The Magician ใครที่ทักมาคนเก่าคนเก่าคนไกลคนที่คุณรอคอยอยู่นั่นแหละคนที่คุณยังมีบาปกรรมนั้นร่วมกันอยู่ <laughs> มันเป็นทุกข์หรือมันเป็นสุขกันแน่ว่าอาจารย์บาปกรรมแบบนี้ คือ คุณความรักถ้าคุณคิดว่าคุณจะจบกับอะไรนะ มีบางคนจะกลับมาคือไพ่ของ The Magician มันเป็นอะไรที่เป็นมักมายากลเป็นอะไรที่คิดว่าจบไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่คิดว่าไม่ดีแล้วแต่ก็เริ่มต้นใหม่เป็นอะไรที่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณนะคะขอดูสีดาบของคุณอีกใบหนึ่ง สี่ดาบของคุณค่ะ10ถ้วย พยายามพักมีการไปพักผ่อนใช้ชีวิตใช้เวลาอยู่กับครอบครัวสนใจครอบครัวมากยิ่งขึ้นมีเวลาไปพักผ่อนเดินทางหรือมีโอกาสเดินทางไปหาครอบครัวอยู่ในอ้อมกอดของครอบครัวโฟกัสกับครอบครัวเป็นหลักค่ะ อ่ะ ไปที่ไพ่ของเขากัน ไพ่ของเขานะคะ เป็น The Devil เป็นพลังงานหลักเลย เขายังคิดถึงคุณอยู่เขายังวนเวียนป้วนเปี้ยนกับความรักโลภโกรธหลงความรู้สึกทุกกายทุกใจกลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงเขาคิดถึงคุณนะ Six of Cups คนรักของคุณอาจจะอายุมากกว่าคุณหรือคุณมากกว่าเขาก็ได้จะมีอายุมากหน่อยระยะทาง อาจจะเป็นรักทางไกลเขายังวนเวียนกับสิ่งเดิมๆซ้ำๆคนคนนี้อาจจะชอบเรื่องของเซ็กกิเลสตัณหามันพาไปมีคนมาวนเวียนในชีวิตเขาค่อนข้างมากชีวิตค่อนข้างสับสนวุ่นวายเนาะชีวิตเขาน่ะ มีความรู้สึกมิตรจิตมิตรใจตอนนี้อยู่กับความวนเวียน ความรักความคิดถึงเขาฝันถึงคุณนะเขาคิดถึงคุณนะ เขาออกจากความเขาเอาคุณออกจากหัวเขาไปไม่ได้เลยนะ เขาอยากจะกลับมานะ เขาอยากจะขอโอกาสให้คุณสักครั้งนะเขาบอกคุณทำให้เขาเสียใจมากเลยนะ5ถ้วย เขาเสียใจกับความสัมพันธ์ที่มันหยุดนิ่งต่างคนต่างอาจจะหยุดนิ่งในพื้นที่ของตัวเองแต่เขามีความเสียใจเสียดายกับความรักครั้งนี้แต่ความเสียใจความเสียดายนั้นก็ไม่มากเท่าที่เขาก็ยังมีคนคนอื่นคุย ถ้ามันเสียใจจริงไปคุยกับคนอื่นทำไม เนาะใช่ป่ะ The Wheel of Fortune เขาบอกว่าขอดู The Love The Devil ค่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นคน dark dark หน่อย เป็นคนเทาๆ ชอบเรื่องของเซ็ก ชอบเรื่องของการดื่มเหล้า ชอบหลงอ่ะ เป็นคนลุ่มหลงกับกิเลสตัณหา ความรุ่มหลงกับอะไรก็ได้ เขาอาจจะหลงคุณมาก อยากได้คุณ คุณดูเซ็กซี่ คุณดูเย้ายวน คุณดูดึงดูด เซ็กที่มันดึงดูดกัน ความต้องการที่มันนอกเหนือกว่าจิตใจ ขอดู The Devil เขาค่ะ King of Pentacles King ถือเหรียญ คิดมากอยู่นะ ถือคุณไว้ในมือด้วย แต่เขาโคตรจะนิ่งเลย มันนิ่งนิ่ง อ่านยาก จริงๆ เขาอยากได้ความรักที่มีความรักระยะยาวๆ รักที่มีความมั่นคง อยากให้สถานการณ์รักที่แบบไปกับใครก็ได้แบบระยะยาวๆ แต่เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดสิ เขาไม่ค่อยแสดงออก หรือแสดงออกไม่เก่ง รักไหมรักชอบไหมชอบ แต่แสดงออกไม่เก่ง ไม่รู้แสดงออกของความนิ่งเฉยได้มากยิ่งกว่า คิงคุณอาจจะคุยกับราศีกรกฎ กรกฎ พิจิก กัน พฤษภกันมังกร The Wheel of Fortune ของเขาบอกว่า เขายังอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ว่าเขากลัวเจ็บอีก บางทีก็โดนมาเยอะนะ เจ็บมาแยะเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเจ็บมาน้อยๆ เจ็บมาก็แยะบาดแผลก็เต็มตัวเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่วายที่ จะทำแบบเดิมๆอ่ะทำนิสัยแบบเดิมๆซ้ำๆอ่ะเขาอาจจะกลับไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเขาเอง เขาอาจจะกลับไปรักตัวเขาเอง เขาอาจจะนิ่งๆ เพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า โอเคไหม อ่ะ มาดูซิ คุณคิดยังไงกับเขา ณ ตอนนี้ค่ะ1 ถึง 16 คุณคิดยังไงกับเขา ณ ตอนนี้ค่ะ การเดินจากไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า อยากเดินมาไหมก็ไม่ได้อยาก เดินมาทั้งน้ำตา คือคุณว่าในความสัมพันธ์ที่มันนิ่งเฉย หรือมันไม่แคร์หรือไม่แสดงออก แก่กันและกันเนี่ย คุณคิดว่าถ้าคุณอยู่แบบเนี้ย ใจคุณก็ไม่ได้เป็นสุขเลย กับสถานการณ์ที่คุณเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นคุณคิดว่าการที่คุณเดินออกไปตรงเนี้ย ไปสู่สิ่งใหม่ ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า จะทำให้คุณดีกว่านี้ แต่มันจบแล้วหรือยัง มันก็ยังไม่จบ คุณยังมีก้าว คุณยังคิดถึงคำสัญญา มันมีคำสัญญาคำบอกเล่ากับใครบางคน ที่ทำให้คุณต้องยึดติดอยู่ตรงนี้ เขามีก้าวดาบ ต่างคนต่างปิดกั้นบล็อกกันไหมเนี่ย ต่างคนต่างปิดกั้น หรือต่างคนต่างสร้างกำแพงในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน คุณก็สร้างกำแพง เขาก็สร้างกำแพง ไม่บอกความในใจให้ของตัวเอง ให้ต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่าเราก็ไม่สนนะจริงๆ แต่เราสน เขาก็บอกเขาไม่สนนะ แต่จริงๆเขาก็สน นั่นแหละ คุณคิดยังไง Queen of Swords คุณอาจจะเป็นคนตรงๆ ไม่หวานขวานผ่าซากคุณรักเขาอะ The Lover Two of Cups Love Love ต่างคนต่างมีใจให้กับกันค่ะ แต่ต่างคนต่างนิ่ง Strength คุณบอกที่ผ่านมาคุณปรับตัว คุณอดทน คุณอดกลั้นกับสิ่งต่างๆนะคะ คุณน้อยใจในสิ่งที่เขาทำกับคุณ บางสิ่งที่คุณอยากรู้เขาก็ไม่ตอบ คุณเลยมีความรู้สึกว่าการเดินออกมาจากนี้น่าจะดีกว่า และคุณใช้ท่าทีที่แข็งกร้าว ไม่สน ไม่แคร์ ไม่มายแต่เจ็บอ่ะ ทุกข์อ่ะ ช้ำอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ สามดาบ คุณคิดว่าเขามีคนอื่น คุณคิดว่าคุณเป็นแค่ตัวเลือก คุณคิดว่าการที่คุณอยู่ตรงนี้นะเขาไม่ได้ใส่ใจคุณ คุณดูไม่มีค่า เพราะฉะนั้นเขาทำให้คุณเจ็บ เขาทำให้คุณหวาดวิตกกังวลหงุดหงิด คุณเลยไม่อยากยืนอยู่ตรงจุดนั้นนะคะ โอเคไหมอ่ะ ไปต่อสิ เขาล่ะ เขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้คะ เขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้ ความรู้สึกนึกคิดที่เขามีต่อคุณนะตอนนี้ค่ะ เขาอาจจะกำลังไปลุ่มหลงกับคนใหม่ๆที่เข้ามาก็ได้นะ เขาอาจจะกำลังดูพราว แล้วก็มีคนใหม่ๆเข้ามาขอโอกาส เขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้ ห้าถ้วย ห้าดาบ ทะเลาะกันแล้วจบกัน The Hierophant The Star คุณอาจจะคุยกับราศีกุม Page of Pentacles Ace of Swords อ้ายเขายังรักคุณนะ เขาบอกเลย เขายังรักคุณ เขายังอยากได้โอกาส ในการสื่อสารของคุณบางคนบล็อกกันไปแล้วล่ะ บล็อกบางสิ่งบางอย่างต่อกันแล้วล่ะ เขายังอยากได้โอกาสนั้นกับคุณ เขามองคุณเป็น The Empress หรือไม่เขาก็คิดว่าเขาเป็น The Empress เขาคิดว่าเขาเป็นคนที่โปรไฟล์ดี หน้าที่การงานดี มีตังค์มีฐานะ มีหน้าที่ทางสังคม คือพร้อมมาเป็นคนที่พร้อมสรรพ หรือเขามองคุณว่าคุณเป็น The Empress ของเขา ที่ที่เขาผ่านมา หรือว่าที่เขาคุยกับใครมากมายก่ายกอง คุณคือคนที่เข้าใจ คุณคือคนที่เข้ากับเขาได้ คุณเป็น The Empress ที่มีความพร้อมสรรพมากกว่าคนอื่น ๆ ที่เขาเคยคุย คุณเป็นคนที่ใจกว้าง จิตใจดี ดูแลคนอื่นได้ดี แม้กระทั่งตัวเขาเอง เขายังอยากได้โอกาส เขาอยากส่งข้อความหานะคะ แต่ขอดู Ace of Swords ก่อน ทำไมมันมีหนึ่งดาบขึ้นมา เขาเป็นคนมีอีโก้จัดเต็ม คนคนนี้ซ่อนความลับไว้ในใจเยอะ ถ้าเขาวิ่งหาคุณได้ป่านนี้เขาก็โจรเข้าหาแล้ว แต่ Queen of Wands เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นกับอะไรก็ตาม จะไปให้ถึงสิ่งที่เสียของเขาคือความนิ่งเฉย ไม่แสดงออกในอารมณ์และความรู้สึกให้ใครได้รู้ อ่านเขายากอยู่ แต่จริงๆในใจของเขาอะไม่ยากหรอก แล้วไงต่อสิ The Emperor ค่ะ Empress เจอกับ Emperor จ้ะไพ่คู่เลยนะ คุณกับเขานี่พอๆกันเลย ต่างคนต่างมีศักดิ์ศรี ต่างคนต่างมีอีโก้ เขาอาจจะเคยสั่งคนอื่นจนชิน เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปในทิศทางที่เขาต้องการ เธอต้องรักฉันสิ เธอต้องมาหาฉันสิ เธอต้องเอาใจฉันสิ เธอต้องดูแลฉันสิ แต่ The Empress ไม่แคร์ฉันคิดว่าฉันดูแลเธอได้ดีแล้ว ฉันคิดว่าฉันให้สิ่งที่ฉันให้เธอไปได้ดีแล้ว ฉันคิดว่าฉันทำไปหมดแล้ว แต่ถ้าคิดว่ายังเติมไม่เต็ม The Empress ก็ไม่แคร์แล้วค่ะ ประมาณนั้นนะคะ โอเคไหม อ่ะ รักนี้ควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีจ๊ะ ควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ลม ควรไปต่อไหมหรือควรพอแค่นี้ คุณคิดว่ายังไง คุณคิดว่าคุณไปต่อไหมเครียดอ่ะ คุณบอกมันเครียดนะ นอนไม่หลับอ่ะ ในใจตอนกลางคืนยังฝันเห็นยังคิดถึงอ่ะ มันทุกข์นะ มันกังวลใจนะ อยากหลุดพ้นจากความรู้สึกที่ อยากเอาเขาออกไปจากหัว อยากเอาเขาไปออกจากจิตใต้สำนึก อาจจะอยากเอาเขาออกไปจากความรู้สึกของเรา ไม่ต้องคิดถึง ไม่ต้องร้อนรน ไม่ต้องทุรนทุราย ควรไปต่อหรือพอ The Lover คุณอาจจะคุยกับเมถุน The Devil จ้า ควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ จริงๆอ่ะคุณอยากพอแค่นี้แล้ว ใจลึกๆของคุณพอแล้วอ่ะ แต่ความพอนั้นน่ะ คุณก็พยายามเดินออกมาแล้วเช่นเดียวกัน แต่ความรัก The Lover The Devil ไพ่ของพรหมลิขิต ไพ่ของเวรกรรมอ่ะ คุณเจ็บ เพราะคุณรักเขา คุณทุกข์ เพราะว่าเขาไม่สนใจ คุณเอาเขาออกจากหัวสมอง คุณไม่ได้ คุณนึกถึงเขาอยู่ทุกขณะจิต ทุกข์มาก ทรมานมาก ช้ำมาก จะทำอะไรก็คิดถึงเขามาก หรือความรักนั้นมันเป็นความลุ่มหลงหรือเปล่า มันเป็นความลุ่มหลงอ่ะ เราไม่รู้ว่าเราหลงอะไรในตัวเขา มันไม่ได้ดีกับเราเลย มันไม่ได้เติมเต็มเราเลยอ่ะ แต่ทำไมฉันถึงเอาเขาออกจากหัวสมอง ออกจากจิตใจ ออกจากจิตใต้สำนึก ทำไมฉันต้องทุกข์เพราะไอ้คนคนนี้ เพราะมันเป็นกรรม เพราะมันเป็นกรรม คุณพยายามปกป้องตัวเองจากความรู้สึกเหล่านี้ พยายามจะเข้มแข็ง พยายามจะผลักเขาออกไปจากความรู้สึกนึกคิดของคุณเองอ่ะ แต่มันยากมากอ่ะ มันเจ็บมากอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ ควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ สองดาบ คือคุณกำลังหลงทาง คุณกำลังหลงทางหนึ่งหลงในอะไรสักอย่าง ที่มันไม่สามารถตอบโจทย์คุณได้ แล้วคุณก็ตัดสินใจไม่ได้ด้วยว่าตกลงฉันควรจะไปต่อเพราะทุกอย่างตอนนี้มันหยุดนิ่ง คุณสองคนอาจจะไม่ได้คุยกันแล้ว ไม่ได้คุยกันแต่ยังวนเวียนกันอยู่นะ คุณยังแอบไปส่องเขายังเห็นเขาอยู่บนไทม์ไลน์บน Facebook เขาก็ส่องคุณเช่นเดียวกัน ส่องกันให้ตาถลนกันไปข้างแต่ไม่มีใครทำอะไรนะไม่มีใครทักใครไม่มีใคร take action สองดาบคือการตัดสินใจคุณยังสับสนในตัวเองอยู่เลยว่าคุณควรจะเอายังดีทั้งที่ตัวมันห่างกันออกแล้วความสัมพันธ์ห่าง ความสัมพันธ์ไม่ได้ห่าง คือตัวคุณสองคนไม่ได้คุยกันละแต่ยังนึกถึงกันความรู้สึกนั้นมันยังอยู่ในหัวเหมือนเรื่องเกิดขึ้นเมื่อวานเลยด้วยซ้ำคุณยังไม่รู้จะทำยังไงสับสนอยากเลิกก็อยากอยากไปต่อก็อยาก ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะทำไงให้มันหายทุกข์ไม่รู้ว่าทำไงให้มันหายเจ็บไม่รู้จะเอาไอ้นี่ออกไปจากหัวสมองยังไงมานั้นแหละ และเขาล่ะ อยากไปต่อหรือพอแค่นี้กับคุณคะความคิดของเขา เขาอยากไปต่อกับคุณไหมหรือเขาอยากจะพอแค่นี้กับคุณ เขาอยากไปต่อไหมคะ เขาอยากไปต่อไหม The Tower ทุกอย่างมันพังลงไปแล้วสามถ้วยเขามีคนอื่นแล้วเขาเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ใหม่ๆแล้วหรือเปล่า The Tower Princess The Chariot The Sun ถามว่าตอนนี้นะเขาอยากไปต่อไหมช่วงนี้เขาก็หงุดหงิดนะอารมณ์งุนง่านหงุดหงิดมากเหมือนกันนะคะ Justice คุณเขาอาจจะเคยเป็นเพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยมคนเก่าๆเป็นเพื่อนยังวนเวียนกันอยู่ในหมู่ของเพื่อนฝูง เขาค่อนข้างหงุดหงิดอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกันเหมือนไบโพล่าหรือก็ไวทองก็ไม่รู้ล่ะ The Chariot คุณอาจจะคุยกับคนทางไกลหรือต่างชาติต่างภาษา Justice กับ The Sun มาแบบนี้มันคืออะไรThe Moon ตอนนี้เขายังไม่แน่ใจ เขายังไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อได้ไหม หรือเราควรจบ ตอนนี้เขาวิตกกังวลความรักของคุณมองไม่เห็นทางสว่างเลยมองเห็นแต่เงาสลัวสลัวแต่คุณเป็นคนที่ทำให้เขามีความสุขได้นะคุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวคุณเองโดยที่ไม่มีเขา The Moon The Moon Judgment เขาจะไปต่อหรือพอแค่นี้ The Hangman ทุกอย่างแขวนไว้ เขายังไม่ได้ตัดสินใจเช่นเดียวกันค่ะเขาปล่อยให้ทุกอย่างมันดำเนินไปตามวิถีของมันตามทิศทางที่มันควรจะเป็นถ้าเป็นกรรมเก่ากันหรือเป็นคู่ต่อกันคงอยู่เขารู้ความต้องการของคุณนะ แต่เขาอาจจะไม่สามารถทำอะไรหรือคนคนนี้แสดงออกไม่เป็นเป็นคนที่เงียบๆนิ่งๆ แสดงออกการแสดงออกของเขาแสดงออกมาในท่าทีที่แข็งกร้าวมาก ทำเป็นเหมือนไม่สนไม่แคร์ไม่มายอยู่ได้แต่จริงๆไม่ใช่ นั่นแหละการแสดงออกของเขา The Emperor เขากำลังคิดว่าจะให้ความสัมพันธ์นี้ไปในทิศทางที่เขาต้องการเขาอยากได้แบบไหนเขาจะ control เขาจะออกแบบเองถ้าเขาอยากทักมาเขาจะทักถ้าเขาไม่อยากทักเขาก็ไม่ทักเขาอยากจะใส่ใจเขาก็ใส่ใจไม่อยากใส่ใจเขาก็ไม่ใส่ใจเป็นคนแบบนี้เป็นคนที่รับฉันได้ปะล่ะ ถ้ารับได้ก็ไปต่อถ้ารับได้ก็มาทักฉันแล้วไปต่อกันแต่ถ้ารับไม่ได้ฉันจะเป็นของฉันแบบนี้แหละ The Emperor เป็นแบบนี้แต่เขาเครียดนะให้มันเครียดให้ตายเครียดไปให้ตายเลย <laughs> เหมือนสะใจยังไงไม่รู้ มีความเครียดนอนไม่หลับจิตตก ขออีกใบหนึ่งเด้แหมอยากเห็นจังมันจะเป็นยังไง เอาธรรมะเข้าข่มอยู่ค่ะเขาไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มามั้ง อยากให้คุณอยู่หรือขอให้คุณไปก็ไม่รู้ว่า <laughs> ต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่าง อยู่ในพื้นที่ของตัวเองแต่เขาอยากจะถามคุณอะ ถ้าถามได้แล้วอยากจะตะโกนถามว่าจะเอายังไงวะ จะไปต่อไหมจะเลิกกันไหมจะเอายังไงไม่ใช่นิ่งแบบนี้ <laughs> ดีเหมือนกันนะคุณทำให้คนที่มันนิ่งอะวันหนึ่งที่มันนิ่งใส่เราอะและทำให้คนที่มันนิ่งใส่เราร้อนขึ้นมาได้เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จนะ <laughs> โอเคไปต่อซิอะไรต่อ อ่ะ ยังไงต่อล่ะ มันจะเป็นยังไงในความสัมพันธ์นี้ในเดือนนี้ คุณสองคนเนี่ยความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง มันจะเป็นยังไงต่อสิ มันจะไปในทิศทางไหนดิ จะไปยังไงกันต่อ มันจะนิ่งๆแบบนี้ไปตลอดเหรอ10ถ้วย คุณมีเกณฑ์เดินทางไปอยู่กับครอบครัวนะคะ มีเกณฑ์เดินทางไปอยู่กับครอบครัวคุณอาจจะเป็นคนในครอบครัวเขา คุณส่องเขาอยู่ยังส่องไม่เลิกส่อง5ดาบ เขากลับไปอยู่กับครอบครัว5 7เขาทำอะไรลับหลังคุณคะ The Devil ตอนนี้เขาพยายามโฟกัสสิ่งที่เขามีคือครอบครัวถ้าคุณคบกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วคนคนนี้คือคนที่มีครอบครัวแล้วมีลูก2 คน เขากำลังพยายามดึงจิตดึงใจความรู้สึกของตัวเองโฟกัสกับครอบครัวเป็นหลัก ส่วนคุณยังเฝ้ามองเขาอยู่ห่างๆอย่างห่วงห่วงหวงหวงแต่ฉันจะไม่ทำอะไรเพราะว่าสิ่งที่ฉันทำฉันทำมาเยอะแล้วและคุณก็คิดถึงเขาว่าเขาเป็นคนที่ ไม่ได้รักคุณจริงๆเขายังมีช้อยเขายังมีตัวเลือกลับหลังคุณเขายังไปกิ๊กกับคนอื่นลับหลังคุณเขายังไปคุยกับคนอื่นคุณกำลังมองถึงความสัมพันธ์นี้แบบเป็นความสัมพันธ์ที่เป็น ความสัมพันธ์ที่เป็น toxic คุณยังฝันเห็นคุณยังคิดถึง เขายังเป็นความทุกข์ของคุณมันจะมีคนทักมาหรือเปล่า อาจารย์มองว่ามันจะมีใครบางคนที่ใจอ่อน แล้วทักมาแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลยความรักครั้งนี้และจะได้กลับมาพูดคุยกันถึง จุดยืนในความสัมพันธ์ นะคะ โอเคไหม นั่นแหละสิ่งที่จะเป็นในเดือนนี้แล้วมันจะเป็นยังไงล่ะอาจารย์ มันจะได้พูดคุยกันในทิศทางของความสัมพันธ์ มันจะได้พูดคุยกันในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ เพราะว่าต่างคนต่างรู้สึกยังไงแต่เขาจะไม่พูดหมดหรอก เขาจะไม่บอกความรู้สึกของเขาทั้งหมดที่มีหรือเขาจะไม่บอกความลับของเขาที่รู้สึกกับคุณหรอกเขาก็ยังกักไว้อยู่ดีอ่ะคนฉลาดไง คนฉลาด The Moon และ ต่อให้เขาจะมาพูดอะไรกับคุณก็ ฟังหูไว้หูนะจ๊ะอีหนูจ๋าคนคนนี้ยังไม่ปลอดภัยสำหรับคุณ แล้วก็อนาคตของความสัมพันธ์นั้นยังเป็น The Moon ค่ะ คุณอาจจะมีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจหวาดระแวงสงสัยใคร่รู้ถ้ามองถึงสถานการณ์แบบนี้แล้วเนี่ย จริงๆไม่จำเป็นต้องกลับไปก็ได้ไหมขอไพ่แนะนำ5ใบสิคะ ขอไพ่แนะนำ5ใบกับความสัมพันธ์นี้หน่อย จะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ขอไพ่แนะนำ การเดินออกไปจากสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าทิ้งความหลังทิ้งความทุกข์ไว้เบื้องหลัง ไปทำงานวางแผนสำหรับชีวิตไปอยู่กับครอบครัว ความสัมพันธ์นี้ไม่มีความชัดเจน รักเราเป็นทุกข์อย่าไปมีมัน อย่ามองวิมานในอากาศการที่เขามาพูดอะไรกับคุณหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นการขายฝันหรือไม่ The Star เพราะฉะนั้น ไพ่แนะนำว่าในความสัมพันธ์นี้ จริงๆถ้าห่างกันมาแล้วเลิกกันได้ก็เลิกกันไปเถอะ มันเป็นอะไรที่ดีแล้วเจ็บสักแป๊บหนึ่งคุณก็เจ็บมานานแล้วเนาะทำเจ็บมานานแล้วแล้วก็เหมือนว่าทำใจได้ระดับหนึ่งแล้วเดินไปให้สุดทางดีกว่าไหมแล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ดีกว่าเพราะต่อให้คุณกลับไป คุณก็ไม่ได้มีความสุขกับคนคนนี้หรอก คนคนนี้เหมือน มันเป็นรักที่ไม่ใช่ของคุณอะเป็นคู่แต่เป็นแค่คู่เวรคู่กรรมมันไม่ได้เป็นคู่ที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขการอยู่กับใครสักคนเราต้องมีความสุขเราต้องแฮปปี้เราต้องดีกว่านี้ไม่ใช่อยู่ในความมืดสลัวสลัวคลุมเครืออยู่ตลอดเวลารักไปเจ็บไปรักไปช้ำไปรักไปทุกข์ไปจะรักไปทำไมก่อน จะรักทำไมก่อน <laughs> เป็นอะไรก่อน ถามตัวคุณดู คุณอยากอยู่ในความสุขที่แท้จริงหรือจะอยู่ในความสุขที่เป็นแค่วิมานในอากาศที่เขาวาดฝันหรือคุณเองเป็นฝ่ายวาดฝันไว้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเลือกได้คือตัวคุณเองนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์ค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ